ทำไมหลอต้องเอาเรื่องกฎหมายฉบับนี้บอกูคนที่พิจารณาร่างพรบข้อมูลข่าวสารที่เราเห็นว่ามันไม่ดีครับมีทั้งสวและสรสรวมกันซื้อจะขายมันควรจะมาเท่าไหร่เนี่ยถ้าประชาชนได้รับรู้ล่วงหน้าเราจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเหมือนทุกวันนี้นะแบบนี้นะครับประชาชนจะได้รู้จะได้สบายใจเลยว่าเราจะได้วัคซีนในเดือนมิถุนายน แต่เขายังไม่สามารถกำหนดเวลาได้เพราะว่าทั่วโลกเนี่ยมันกำลังมีการแย่งชิงวัคซีนในระดับโลกมันมีโพลิติกมีการเมืองของวัคซีนกันอยู่เพราะฉะนั้นมันต้องจัดสรรไปทั่วๆอย่างนี้เราก็จะเข้าใจครับผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเข้าใจง่ายทำไมเราต้องเอาเรื่องกฎหมายฉบับนี้บอกูด แล้วมันเชื่อมโยงกับผลประโยชน์เชื่อมโยงกับชีวิตความเป็นอยู่การทมาหากินของเราของประชาชนอย่างไรบ้างอันนี้ก็เป็นกระแสะว่ามันก็น่าสนใจว่าคนเ,เราตื่ตัวมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงออนไลน์คือจริงๆเรื่องไอ้ร,ร่างประเนี่ครับพูดมานานมากมากๆแล้วครับถ้าเราไปเขียนกฎหมายไปตั้งมุมมาไว้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ ให้อยู่ในดุลพินิทถ้าเป็นอย่างนี้ให้เป็นข้อยกเว้นถ้าเป็นอย่างนี้ให้มันมีอภิสิทธิ์ถ้าเริ่มต้นอย่างนี้เสียกอดแล้วเนี่ยมันจะไปยากครับเพราะเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าผมไม่มั่นใจฉันไม่มั่นใจขอให้คุณไปยื่นเรื่องร้องเรียนมาตามพรบรข้อมูลข่าวสารสิก่อนนั่นแปลว่าคนที่อยากรู้เรื่องคนที่เสียผลประโยชน์คนที่ได้รับความเดือดร้อนคนที่โดน,กนแกล้งเนี่ย จะต้องขูบยืดเวลาไปอีกหนึ่งเดือนสองเดือนหรือสามเดือนชื่อกฎหมายมันคือกฎหมายพรบรข้อมูลข่าวสารแต่แทนที่จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการประครับประคองการเปิดเผยข้อมูลของภาครัฐทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวความเป็นไปของขอเริ่มต้นอยนี้นะครับตัวพรบรข้อมูลข่าวสาร ออกมาตั้งแต่ปี2540โดยคาดหวังกันว่ากฎหมายนี้จะเป็นเครื่องมือทําให้การเปิดเผยข้อมูลของภาครัฐเนี่ยเป็นปด้วยความโปร่งใสทุกอย่างตรงไปตรงมาประชาชนได้รับรู้ข้อมูลเท่ากันคนของภาครัฐมีหน้าที่ในการเปิดเผยแล้วก็ใช้กฎหมายตัวนี้เป็นเครื่องมือในการคุ้มครองเจ้าหน้าที่ว่าเปิดเผยแล้วไม่มีความผิดประชาชนอยากรู้อะไรก็ได้รูร้ที่เป็นเรื่องการไม่เปิดข้อมูลนะครับอันดับแรกเลยนะครับมันจะมีตั้ง ือถ้าถ้าไปอ่านใครชอบอ่านร่างกฎหมายนะครับมาตราเซเบตทับหนึ่งเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคือพูดสั้นๆน,นะครับขอเยอะๆขอบ่อยๆเนี่ยเจ้าหน้าที่จะไม่ให้ก็ได้อันนี้ผมคิดว่าในความเป็นจริงเนี่ยคือมีนักข่าวไปขอข้อมูลจากหน่วยงานหนึ่งนะครับอขอเท่าไหร่ก็ไม่ให้นะครับแบบที่ขอบ่อยถือว่าขอบ่อยไหมนะครับตีความแบบตามตัวอ,อักษรก็ถือว่าขอบ่อยนะครับแต่ก็ไม่ให้สักทีอ่ะนะครับ ก็มีประสิทธ์มีอำนาจปฏิเสธได้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องเรื่องที่2คือเรื่องข้อมูลห้ามเปิดเลยอันนี้ก็จะมีเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับสถาบันาพ,าารพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็เรื่องข้อมูลความมั่นคงของรัฐตรงนี้มีคนกังวลนะครับในในคนที่รณรงค์เรื่องนี้เรื่องไม่เอาร่างพรบข้อมูลข่าวสารแล้วก็สื่อมวลชนและนักการเมืองนะครับเขาเห็นว่ามันมันเปิดช่องให้ปฏิเสธ เปิดเผยข้อมูลทุกเรื่องที่เกี่ยวกับการรบประการศัตรย์ mm hmm. และหน่วยงานความมั่นคง mm hmm. ก็สงสัยว่า,ถ,าถ้าเป็นเรื่องงบประมาณละ่ะจะพูดถึงไหมเปิดได้ไหม mm hmm. ตรงนี้มันเป็นข้อกังวลนะครับยังไม่มีหลักฐานนะครับแต่ว่าหลายครั้งมันก็มีการ mm hmm. ไม่เปิดข้อมูลเรื่องเช่นจัดซื้อยุทธกรณ์ซึ่งจรงิงๆบางเรื่องจัดซื้อได้นะครับเช่นอุป,ปรกรณ์การใช้งานของทหารแต่ไม่ใช่มาถึงอาวุธนะครับอันนั้นก็เปิดได้จะเปิดหรือไม่นะครับ อันที่สามนะครับเรื่องการใช้ดุลพินิษมันจะมีในร่างนะครับมาตราสิบแปดนะครับอาจารย์ <c oughs> เขาบอกว่า,าการเปิดเผยข้อมูลที่มันจะอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศความมั่นคงทางเศรษฐกิจการเงินการคลังของประเทศพอมาถึงคาว่าการเงินการคลังของประเทศเนี่ยรู้สึกว่า,ามันไ,ไกลว่าจะให้ใช้ดุลพินิษไม่เปิดข้อมูลเกี่ยวกับงบประมาณหรือเปล่า ฟังฟังแล้วก็มันจะเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณจะส่วนใหญ่คือคนจะกังวลว่าให้เปิดช่องขนาดนี้แล้วต่อไปจะไม่บอกว่าใช้เงินกันเท่าไหร่ใช่ไหมอันซื้อจะขายมันควรจะมาเท่าไหร่เนี่ยถ้าประชาชนได้รับรู้ล่วงหน้าเราจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเหมือนทุกวันนี้นะทุกท่นะผมเห็นอย่างนี้นะค,ะครับประชาชนจะได้รู้จะได้สบายใจเลยว่าเราจะได้วัคซีนในเดือนมิถุนายน แต่เขายังไม่สามารถกำหนดเวลาได้เพราะว่าทั่วโลกเนี่ยมันกำลังมีการแย่งชิงวัคซีนในระดับโลกมันมีโพลิติกมีการเมืองของวัคซีนกันอยู่เพราะฉะนั้นมันต้องจัดสรรไปทั่ว,วอย่างนี้เราก็จะเข้าใจครับผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเข้าใจ่ายที่ต้องตามต่อไปนะครับอาจารย์เวลาที่มันเข้าสู่สภาเนี่ยอันนี้กังวลที่เราเกือบจะลืมจะพูดก็คือว่าคนที่พิจารณาร่างพรบข้อมูลข่าวสารที่เราเห็นว่ามันไม่ดีครับมีทั้งสวและสสร่วมกัน อันนี้ก็เป็นภาคการเมืองนะครับเขาก็พูดว่าคือสอบอรู้อยู่ว่าสนับสนุนใครรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตทางการเมืองเขาก็กลัวว่าถ้ามันมีร่างพรบรที่มันไม่ใช่ร่างพรบอรของรัฐของของที่รัฐบาลเสนอเนี่ยมันจะยังไงนะครับอันนี้ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปดูกันอีกตอนในสภานะครับสุดท้ายแล้วนะครับคุณค่า เวลาพูดถึงร่างพรบรข้อมูลข่าวสารคุณค่าที่สําคัญคือเรื่องความโปร่งใสแล้วก็ถ้ารัฐไม่โปร่งใสครับสุดท้ายประชาชนก็ไม่เชื่อเรื่องเรื่องความน่าเชื่อถือนี่เป็นเรื่องสําคัญมากแล้วมันก็สร้างกันยากด้วยนะครับนะครับก็คิดว่าเรื่องเรื่องเรื่องความน่าเชื่อถือของรัฐนะครับมันพรบตบับนี้จะกระทบความน่าเชื่อถือของภา,ราครัฐมากอาจารย์ทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ไม่ว่าจะเป็นทาง y o YouTube, Podcast, p o d b e a n และ s o u Soundcloud พิมพ์ชื่อรายการ Act now. Then the twister, that website.